เทรลเลอร์ที่ สิบสาม นะ ของเดือนกันยานะ ให้ดูสดๆเลย เนี่ย คันนี้ก็เพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อกี้ พวกนี้เอาไปส่ง หกพัน ปลาย เจ็ดพัน เนี่ย All New ปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ หรือจะเป็นรีโวจะเป็นหน้าสเตลหน้าหมูป่า หรือวีโก้แชมป์มีครบๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนะ สีเทาดำมาเห็นไหมสามเก้าเก้า หน้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ สามเก้าเก้า Z Edition ล้อเวล พวกนั้นเอาไปส่ง เจ็ดพัน เนี่ย ปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ หรือสี่ประตูด้านบนเห็นไหมสี่ประตูสีขาวด้านบนน่ะ คันนั้นอยู่ประมาณ สี่สามเก้า ส่ง เจ็ดพัน เหมือนกัน แล้วเอานิว ยี่สิบสี่ ประตูไป เยอะมากนะ บอกก่อนเลยหลังจากเนี้ยเดี๋ยวต้องไปขนมาอีก คันนี้เป็นเทรลเลอร์ที่ สิบสาม ของเดือนกันยานะ อัปเดตแบบสดๆเลย อันนี้คือเข้าใหม่ล้วนๆนะ นี่ เดี๋ยวจะเอามาเก็บในโกดัง นี่โกดังนะ ในนี้เก็บรถได้ประมาณ สี่ห้าร้อย คัน ไม่ใช่หน้าร้านนะ ในนี้ทุกคันคือเข้ามาสต็อกในโกดังรอบิ้วรอชงรอร้าน มาใครสนใจรถมือสอง ใครอยากหารถมือสองราคาแบบแบ่งปัน แต่มีบริการหลังการขายทักมาได้เลยนะ